เรื่องนั้นของบูนะครับโอ้โหแม่ตัวนี้มีสองอันเลย จะเอาเยอะๆให้เลย แม่อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไหน
อันนี้อ่ะ
อันนั้นคือไฮไลท์ ปากกาไฮไลท์
อ๋อขอยืมได้ไหมครับ
ฮะ
จะขอยืมได้ไหม
ได้ครับ
โอ้ยแม่ มาทำไมไม่ทำมาอยู่ในนั้นอ่ะ
ฮะ
อยากเป็นเพื่อนกันอ่ะ ป้าพิน
ใช่
เอาไปหาพี่พลไหม
ฮะ
หาพี่ชัน หาหาพี่พินไหม
ป้าพีน่ะเหรอ
พินอยู่ที่ไหน
ห้องนู้นนะห้องการเงิน
แม่เอาเขียนตรงไหนดีอะ
เขียนใส่กระดาษอ่ะ
ไหน
อุ้ยใครตด
ไม่ปวดเออ
ปวดอื้อเหรอ
เอาแบบนี้แล้วจริงแม่แม่
ปวดอื้อเหรอ
นี่อันเล็กอันเล็ก มันนี่ไม่นี่อันไหน ไม่นี่อันอะไร
อันใหญ่
แม่บานแบบนี้ได้ไหม แม่บานแบบนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันจะพังครับ
แบบนี้ได้ไหมแม่ แม่แบบนี้ได้ไหม
ได้นิดนึง
แม่จะเอา ขายดอกไม้ค่ะแม่ แม่อ่ะแม่
หืม
อันนี้คืออะไรอันนี้อ่ะ
ไม้บรรทัดครับ
อันนี้อะไร
ที่รอง ที่รองไว้กรีดกระดาษ
แล้วมันเจ็บตรงไหน อันนี้จะไม่เจ็บตรงไหน เฮ้ยแม่ข้าวมันแก้วนี่
เก็บขึ้นมาสิครับ
แม่
เก็บขึ้นมาแล้ว
แม่แม่เจ็บให้หน่อย
มุกเก็บให้หน่อยครับ
ให้หน่อย
<laughs>
ไม่แม่จะอยู่ที่จอแล้วนะ
ไม่โยน ไม่โยน
ขอครับ ตรงนี้อ่ะ
ตัวนี้ร้องไง
เพียงแบบนี้
ร้องไง
เป่า
<laughs> อะไรอ่ะ
ไปดู
มันจะกัดไหมอ่ะ
พี่สาว
ฮะ
น่ารัก
มันน่ารักอ่ะ
เล่นได้นะ อ้าว ตัวอะไรอ่ะ ไม่ไม่ไม่
โอ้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 อย่าไปดึงอย่างนั้นสิลูกมันจะเจ็บคอ โอ้ยช่วยมันก่อน
นี่นี่แคนดี้เหมือนกันเอาจริงได้ไหมไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ
ไม่ได้
ตัวเล็กๆให้อยู่ตรงนี้เลยนะ
แต่ว่ามันของป้านกยิ้ม
บอกป้าบอกป้า บอกป้าน้องครับ บอกป้าน้องบูเล่นอันนี้ได้ไหม
<laughs>
มันรู้เล่นอันนี้ได้ไหม
อันนั้นไม่ได้
ป้าน้องป้าน้องได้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 
<laughs>
ป้าน้องบอกแบบนี้ได้ได้ตรงนี้ตัวนี้ มันจับได้นะ จับได้ จับเบาๆนะ นะ จับเบาๆ เจ็บเจ็บ น้องต้องไผ่ด้วยคุณมัน เออคือ มาดูชี น่ารักไหม
อุ้ย
มือก็ล้มเลย มือตัวบันไดนี่ด้วย นี่นี่นี่ ยัง แข็งเลยโกเลยโกเลย แล้วมันเล็บมันลายเยอะมากเลย
ไม่เป็นไรลูกเราค่อยเปลี่ยน
อ่ะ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 
ไฟลูกเป็นไฟอยู่ข้างหลัง ไปเร็ววิ่งเร็ว ไปสายลูก เหนื่อยเหรอ
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday
เร็วๆจะจบแล้วลูก Happy birthday to you Happy birthday to
to you. To you.
you Happy birthday
Happy Happy birthday. Happy birthday to you.
เก่งมาก
แม่
ฮะ <laughs> ร้องเพลงไหมร้องเพลงไหม
แม่จ๋าครับ
ค่ะ อ่ะร้อง Happy Birthday หน่อย
Happy birthday to you. Happy birthday.
อ่ะร้องอีกนะ
ถ้ามันพูด